เราตามกันต่อนะคะ คดีที่คุณยายสองท่านถูกผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย ทั้งใช้ไม้ทุบตี แล้วก็ใช้เสียมแทงด้วยนะคะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าไปขอเงินแล้วคุณยายไม่ให้ ส่วนแม่ของคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่าลูกตัวเองเข้าข่ายทรพีเลยนะคะ เคยทำร้ายร่างกายแม่ตัวเองเป็นประจำด้วย ก็เป็นกรณีนางจันอายุ แปดสิบเอ็ด ปี กับนางอ่อนศรีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เป็นชาวบ้านอำเภอบ้านด่านอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ ถูกนายสุวิทย์หรือว่าไอ้ตาเดี่ยวอายุ สี่สิบสาม ปีเพื่อนบ้านใช้ไม้ทุบตีแล้วก็ใช้เสียมแทงจนถูกนางอ่อนศรีเนี่ยบาดเจ็บเย็บไปสิบเข็ม ส่วนนางจันก็บอบช้ำไปทั้งร่างกายเลยนะคะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยบอกว่าไปขอเงินซื้อเหล้าแต่ว่านางจันไม่มีเงินให้ก็เลยถูกทำร้ายค่ะ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สี่ เมษายนนะคะ และต่อมาตำรวจไปตามจับตัวไว้ได้ สภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยคือเมาไม่ได้สติ วันนี้นางจันกับนางอ่อนศรีสองพี่น้องออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ แต่ว่ายังหวาดผวาเพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อาจจะมีความแค้นเพิ่มขึ้น หลังจากที่ถูกตำรวจควบคุมตัวไปค่ะ ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุชื่อนางพิงอายุ เจ็ดสิบ ปี เล่าให้ฟังบอกว่าคุณแม่เนี่ยก็ทุกข์ทรมานกับลูกชายมานานนะคะ เพราะว่าทำร้ายแม่เป็นประจำ เวลาไปขอเงินซื้อเหล้าแล้วไม่ได้ ก็ยังเคยถูกบีบคอจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดค่ะ โชคดีที่คว้ามีดแล้วก็ฟันออกไป โดนตาซ้ายจนบอดมาถึงปัจจุบันนะคะ หลังจากนี้เนี่ยอยากจะให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ ทั้งตัวเองและชาวบ้านหวาดผวาไปหมดแล้ว เชื่อว่าลูกชายน่าจะทั้งดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาแล้วกลัวว่าลูกตัวเองเนี่ยอาจจะกลับมาก่อเหตุอีกค่ะ
ลูกชายป่วยไหม
บ่ได้ป่วยอีหยัง
เวลากินเหล้าจะขึ้นหรือว่าไง
กินตั้งแต่เหล้ากับยาบ้าละมั้งฉันว่ามันบีบคอมันบีบคอแล้วฉันก็ฉันก็เฮ็ดคือฉันตายนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้เนี่ยมันเมาเนาะ
อืม
มันกับฟุบลงมันกับฟุบลงมันมันก็ บ่บ่ปากเด้บ่ด่าบัดนี้ไม่ตาด่ากับด่านอนด่าเลยเด้เฮ็ดลงแล้ว มีดที่มันเอามาไว้ใกล้ๆมันแล้ว
อืม
ฉันว่าสิฟันคอให้มันขาดบ่ได้เลย
อืม
มันโผล่โตมันยังตั้งแต่ตากับฟันหน้าลงไปเลย
อืม ก็เลยโดนตาลูกชาย
จ้า
และล่าสุดทางตำรวจสภ.บ้านด่านนำตัวนายสุวิทย์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ในข้อหาเมาแล้วขับโดยไม่มีญาติมาขอประกันตัวนะคะ แต่ว่าตัวนายสุวิทย์คนนี้เนี่ยยังปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายสองพี่น้อง แต่เกิดจากอุบัติเหตุ ถ้ามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดถึงจะยอมรับค่ะ